ะพี่น้องเนาะโอ้ยมาด้วคนเดน้วยเร่องอะไรทำไมเขาไม่เขาไม่เขาไม่ฮอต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 แก้วคือควตีมันเป็นเล็กอะเขาาไงเออเดี๋ยวเด บาคน,ดนไดอยากมีอดีคนตกผ้าเดือมเปลี่ยงเปลี่ยงกับพยูเนาะโอ้บอกว่ายายา,ยากไอ้พอฟังพี่น้องเลยเนาะทางอ้ายเป็่นก็ได้พอแสงก็อดบ่ได้ผ้าเดือมผ้าหลังก็อดทายบ่ได้บาทนี้่ทางนี้ก็เฮ็ดจูพยาพอเศร้า <laughs> ไอ้เวายนบ่พเศ้ากันบอ่โอโว้โยเนาะผ้าเดืมยผ้าแตก มานขนาดเนะมมาะพึ่งผำพึ่งผำมาเลยรไปหน่อยข้างข้าง,ข,างข้างมาเลยเนาะ <c oughs> ผลจิตตกอีกแล้วนอ้นองไปหน่อยข่ามาทางบ้านน้องอเบย์นี้ปาโตอ,อยากอยากพ่อชุดเท้อเพื่นแหละเนาะวันนี้กะบกำลังเอ้ากำลังนั่นมาโอ้ยเฮ้ยพดอดผืดเหลี่ยมแห้งแต่แ <c> ต <oughs> ่วันนี้พิชหมรื่องบินไม่ได้ไปหน่อยเนาะ ปิดมือเครือบินไว้แหละสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าอยุททางไกลมา,จากจะว่าตกะเรียบไปจกักมาโต๊ะจุดหน่อยดิเบิ่งหาเบิ่งโทรศัพท์ก่อนปิดหมวดเครื่องบกเครื่องบินไว้ก่อนพี่น้องเลยเนาะฝนตกใหม่เน่ยอันตรายได้พี่น้องเลยเนาะเนาะสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขูสุขคนพี่น้องเลยเนาะพ่อๆครับ สองเบาแสนอีกแล้วนะพี่น้องเนาะโอ๊ยโอายมาเราฮก่าฮนด้่าฮีา่าฮ่าาฮ่า้าฮ่าขอา่าอ่า่าอ่า่ฮ่า่าฮ่าฮ่นฮ่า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 ฮาฮ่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 า่าฮ่าฮ่า่่าฮ่าฮ่่เฮ่า่าฮาฮ่าฮาาก่่อ Bên thế này <cười> <cười> à, thôi Hả? À, thôi Ai ạ? con ấy Khó là viết căng đèn khó ba Khó à, hơn xuân xuân hôm con à. <laughs> Khó Khó <laughs> <Pẹ, đúng> không ta bỏ hiến lên hả? Nước lắp thế này đấy thế này đấy kì thì nó Bẻ luôn hả? Cả sau nó sẽ thơ เนาะพี่น้อยเนาะเดี๋ยวทางโ่รเซนสิขออนุญาตอ่าพักไปข้าวหนึ่งก่อนเนาะพิชพิชเครื่องก่อนพี่น้องเอยเนาะย่านได้ปุ่นนี่ปอเถอมาด้วขวัญเลยเนาะบ่พิชพิชบุญคือวินวายุแต่ว่ามันโมแน่นอนเนาะมันโมแน่นอนคนต้องเห็นหน้าเห็ดหน้าในกลางแดดถึงนี่ออกข่าวว่าของมพอนแนวหาเเบิ่งอยู่นงดตายกุฏิเลือกหน้าหนาเอาโปร่ซนต์พี่คีไว้ก่อนม่ได้ม่ได้ไปนี้เท่าเท่าด้วย พี่น้องเนาะสลุปแล้วก็คนตกจนได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าโอ้เนาะตกแหงพี่น้องเอ้ยโอ้ว่าทางเมื่อสิเไม่ไดเนาะนนี้ก็นั่งชนนอยู่เฮือนน้องอาเบยเนาะ่ส่วนผลก็อนส่วนเช้าแล้วก็จะออกเมื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ค่ะผ้าเสาหลังแล้วพี่น้องเอา,าเปลี่ยนนะตัดผ้ามาเพิ่งนี่โอ้ยเมา,าเาปลี่ยนกับพลายูเลยเศร้าเนาะเมาคนดใดอยากมีอยา่างดีคนตกผ้าเดือมเปียงเปียงกับพลายูเนาะโอ้ยบอกว่าหยายยากยกบอ้พฟังพีน่น้องเลยเนาะทางงายเพิ่นก็ได้มอแสงก็อดบ่ได้โอ้ผ้าเดือบผ้าหลังก็อดทายบ่ได้บาทนี้อ่าทางนี้ก็บชูพยาบ่พราะเศร้าไอ แว่นบอ่อมาเช่ากันบ่โอ้ยเนาะผ้าเดิมผ้าแตกตุ่มๆกะโอ้ยเนาะยา่านได้น,นยังไยโอ้ยเสี่ยวอะไรเรือนตะคายกันอบอกทางง่ายเพิน่น,นอยนูะ่พี่น้อยแล้วเพิ่นใหญ่แค่ไหนมันเลี่ยววาสันน้องอวัยกับพ่อน้องอวยัยเนาะแข่งคนน้ำกันอยู่เนาะแข่งคนเป็น,นมู่กันเนาะอะไรกันใดแฮงเอาสบายอยู่ ปูน่ากุ้งเนยผ่าเดือมาอยู่ละเว้เนาะมันตกปุูดินกับปูได้ยูพี่น้องเอ๋เนาะทั้งหมดใส่กันนี่แหละจอบจอบไทยเอาเท่า้หน่อยใช่ไหมพี่น้องเอ๋เนาะเพราะว่าจังไดเพิ่งจะเฮ็ดอยู่เรื่อยเฮ็ดอยู่เลี่ยอ่ะนะอ่าหมอไทยเพิ่งจะเฮ็ดขึ้เก่าพี่น้องเอ๋ขึ้นเอ๋แล้วปูได้หมอไายพี่น้องเบิรงเนาะมันตกปุูดินกับใส่อยู่ตอกตุ่มเติมอยู่เนาะผ่าเดือบผ่าแตกตุ่มต่ำตุ่มต่ำมื่อกี้นีีก็ได้พี่น้องเอ๋ยังหมอไทยเช่าอยู่ตอนนี้ก็เนาะยังแบบ คอยตื à, ่นเบตึมมาอยู đ ưa, đ à, ่อ <À, S 1> <à, S 2> ้วนไบวนมาอยู่นือยังไยทางน้องาวยต้อไอ้แก้วเนาะันตากันดอกตะนางหรือว่าเดินตะนางอยู่เนาะเดินซอยกันไม่ไปเจะก้อได้หนไม่ไปสองก้อเลเนาะไม่ไปสองก้อเลยคือยังงขนาดเนาะ้หมพายหมดผลคืยังไง sang bên cạnh hết chưa lông phần tốt này ừ, rồi có thể thải phần sau thải phần sau và chạy chỉ đến thang cấp nó đèn vào phần tốt nghe mày đâu thì nào vậy thang người nó vậy phù nó quần cả tốt dưới mưa ba này cả tốt quá Oh. bỏ <laughs> <con ngang. cười> <laughs> ơi ơi phần này nhanh điểm rồi nó thằng ngay với cái nhanh bò nhom rồi, sao leo đi nó chỉ cho vay dám đi con vì nào này nó nào nó làm làm lại mà để nó này à, thôi ตกขักตกแน่พี่วเอาเลยบาทนี่นเนาะคนตกคนดินน้นยอยบาทนี่พี่วเอาเลยยังค้างหึ่ง, 1, ววงห้างอยู่ทางว่าแจงการจะได้หวนได้บาทนี่พี่เอาเลยเนาะจะได้หันก้าวไปได้บาทนี่ทางนั้นไาแจ้งทางป้างอยู่พี่อเอาเลยเนาะออโต้ไปกี่ตอมออกกี่ตมมือน้ำเดาเนี่ยเนาะเออพี่เอาเลยคนจะเริ่ม แ้าแล้วบันนี้เนาะบายดีได้เด้อโอ้เนาะแล้วเราบ่วันนี้ยังยังเหลืออีกเนี่ยเนี่ยเลยก้อนหนึ่งบ่อ่าพากันโจว์ซะก้อนเนาะฝนตกผ้าล้างตติมตุ้มโันใสเลยฮ่าฮ่าฮ่าพากันเอ่อเห็ดเลยเห็มันแล้วบ่เอ้ยเนาะอะไรเห็นแล้วฝนตกบ่อยน้ำบ่อยแบบบ่อยได้หนาวๆแล้วอ่ะ ไม่หมสบายพรากันแข่งผูเฮ็ดเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้แต่คือยังยังเหลือแต่ก้อเดียววันนี้เนาะก้อนหนึ่งนหมืกับผู้ได้มืออผู้ได้อายวันนี้คนตกเศร้าผู้ได้เนาะเอาจังเฮ็ดมันจังบ่อยังบ่เปื่อนอ่ามันยังบ่เปื่อนพี่น้องเอ๋อันนี้มันขี่ตมขี่ดินห่อมาพี่โอ้ยไล่เป็นโลเลยอยู่ในอันเกิดโปรแชนเละพี่น้องเอ๋เออมันเมื่อยหัวเมื่อยแล้วเลเนาะ ห้องหน้าหองในทั้งน้องกับเบยเพิ่อนกามีเพื่อนเนาะเพื่อนจะเสียแรงไปเลยอืมด mm ินมันเอาดังชมได้มันติดอืมมันบาเจ็บพอดีฝนตกลงมาให้ดินมันแน่นหน่อยเนาะอ่าทั้งเดินทีทางของทางกันไอแก้วกะพอดีฝนตกมากอะซุ่มเย็นแล้วกะให้มันเจ็บมันแน่นเลยเนาะ เตียงกัเอาขามาพี่แรกบ้านนี้เนาะเรย์บอกกับพ่อได้นั่งบ้านนี้พี่นั่งเลยหัวเนี้ยมันขึ้นนี่พ่ออยากออกมานอนอยู่พี่ด้วยนี่โอ้ทักแรกทักแรกบ้านนีต้องเตียงคู่กันได้สบายบ้านนี้เนาะฟางม่วงรดน้ำได้บ่าได้เนาะนอ่าตัวไหนกับมีอยู่แฉว่านี่กับ ก็ว่าในช่วงนี้อยูชัก็พอได้กินใอ้บางม้วที่แถวนี้บ่มีบ่หมักเงยบ่เียงบเงมักไผ่แถวนี้มีแต่ยดงลงนะมันลงนี่มันเข้าไปทางไหนดงบุคุนบนบ่นี่ทางใจแบบนี้ชาบานลกโจยนะดงดงใหญ่แต่โมเห็นหน้ามาไข่ คนชาไปเก็บเกจะด,ดูใจอ่ะอืมมอเจ้าขายอยู่ในตลาดบ่กบอกใค<อ>แบบเงี้ยเนาะมั<อ>นจะมีเป็นบางบ้านนะอยอ๋อคือดูแถวเขตด,ดงพุ่นมันมี่ถูบอกแนวบอกไครบอกใครคนลอยนี่ดงอีกทางดงลุงดงหมดนหน้าน<อ>ี้ดงใหญ่นะ<อ>เลยจ,จะขึ้น,จะ,นจะขึ้นเดี๋ยวไอมาถ้ากันมาฟักมาเศร้าอยูอย่นี่อ่ะ แต่เดือนเดือน่เดือนอะไรเับ้ออพอดนะบ่พอดเดือนบ่พอดแต่เดือนเนาะประมาณสอาทิตย์นี่ไปแจ้งเนาะประมาณสอาทิตย์ันมาผักมาเซ้าเนาะไม่ได้หัวว่าฝน ก็ไปยวเลยกลอนามันสิไเขาียกอเลย่ยดเลยอนตกะากันเห็ดจนเป็นว่าแล้วบัดก้อเนาะบจองก้อโวยพบต็เต็ว่าผ้าแต่งแห้งผบเชนเนาะโยตอนยืนเปิดกล้องยูดีพงว่า จะแนะแำไปทางไหก็จังบ่ได้มืดได้อย่างเนาะหม่าม้าไปเดียวโอ้เล่นวันโอ้โหปวดว่าตกใจพีหน้องเนาะย่านที่ชุดเพราะว่ามันมันโมเน่โมนอนเนาะจะมนถือไปในแบบไรกันเลยตกเสมอว่าผลทั้งนี้เมวานีะตกปะเมวายไม่ไ้ตกกองคืนนี่คืนนี่จะตกคืนนี่ก็ตกไี่ตกวะะ อากาศมัน่อนี่ยันตกให้เอาออือเนาะทางโอ้ทางน้องอเวย์นะชาวพนักพนเดินมาแล้วเนาะเส้นฟ้านี่เนาะอือตไรก่อนว่าคาไฟน้องอเวย์นะสิบสิบห้าบ้อือสิบสามสิบสิบล้านหาแสนปบอคือได้ยินวันนี้เนี่ยเนาะประมาณนั้นแหละอือ ทว่าทว่าของาว่าของไอ้กันชื่ววันมีงบมีอย่างเข้ามานี่กจัดสีเพิ่มอีกเลยผมมันมันกไก่มาอีกเนาะอันนี้ภูมีไฟอ่ะนะดูแลทว่าน้องอับวยมีกับอันต่อใส่น้ำกันเลยแล้วไปก่อนทำมันหาเงินนะทำไรเนาะใส่น้ำกันแกช่วยกันเแช่กาไฟนั่นแหละวเป็นอะไรอยู่ใกล้กันอาศัยกันเนาะ ภายในแล้วบานเนี่ยผลตก,กบ่หัว,ว,วคือนตะเก้าเลยเนาะอ่าคือว่าอยู่ในผ้าตังตรงนั้นเนาะเนาะโจกๆๆโจกได้เ <laughs> นาะคนในปริโยและหาา้ามปเหอเน,อนร,ระเจ้าออผลเศร้าได้จดงังมายเายนเนาะนอยัใช่หนอนบ่สรบแล้วบ้านนี้ อยู่บนในย่างตากฝนตากแดดเนาะสิไปใช่ไหมเป็นประเด็นน้ำมูลหลายบ่ประเด็นแข้งแหลกเช่นอย่งกับนั่นแน่นาะเราลบไปลบมาเนาะยำฝนตกเป็นยังไงคนทางบ้านเพิน่นอ่าตอนที่มากกับนั่นจู่บ่ใครจะก็ถามจู่บ่ไปอยู่ทางในอีกนอว่นนะนี้่ยแน่นอโอ้ยเราเพิ่นสิบทางบ้านสิบวดีใจนะมันง่ายบ่เนาะ ข่าวว่ามีเป็นไงคนจะซื้อทีชื่อทางไหนะ้เนาะเด๋อเด๋อถ้ากันเห็ดจักมือไอ้แล้วนี่ตับเนี่ยมือเดียวนะมือเดียววะนี่นะโอ้โแม่เนาะท่านใจดีเนาะหลายคนบ่เห็ดซอยกันบ่จานอ๋อสร้างมาเห็ดไห้บ่เออน่งว่าน่งว,ว,ว่าเห็ดเนองน <laughs> ะ ไม่ตอกนี่กะซื้อเอาบ่ไม่จะมี้ซื้ออ๋อมีที่เช่าเนี่ยจะตัดจะดงคือไม่อยู่เขตป่าใกล้ๆนี่แหละมันเป็นที่ไม่ที่ข้าเจ้าปะตัวมันเป็นหน้าเขาเนาะหน้าก็แคที่มิจฉาของเนาะตัว่าตัดไม่ตัดตอกตัดไปบริบบทยี่กับบรายเนาะเออ เมนยูว่าเฮาไกปลาแกโรนกับทีเอาไปรถกับว่ได้เนาะอ่าพอมันมันใหม่มีเจ้าไม่เจ้าของว่าฉันซะเนาะแต่ว่าเฮาวูจ่ากันกับเฮาต้องได้ไปขอเพื่อนก้อนเนาะอ่ไปขออย่างเพื่อนก้อนอยี่ยยังตัดเอาหันะเพื่อนไฮนอ่ะอลายกันแต่ว่ากันตัวน่ะอ่แต่ว่าแบบเพื่อนของไอ้เนี่ยยังพัดได้มีบ่อยมีแบบอะไรบ่ยังเออเป็นแบบไหเด้เนาะพี่น้อะไรเก่าเสา Okay. ว่างบในการมีเป็นบางย่างบ่มีเป็นบางย่างบ่ได้มีแบบว่าาครบเนาะแตอนนี้ยับเซาได้เป็นครบ,บ,บแล้วยังเดี๋ยวจะไม่ไม่เสน้นเลยไม่เส้นมีงบแล้วบ่ยังมีอะไรอีกไหมเ้ิ่มเพิ่มเยเะไหมเมอะมีแล้วไมต้อ ยังหลายอย่างอยู่ไล้เนาะอะไรมากะเนาะอะไรมาก็ยังหลายอย่างในแนวอยู่ได้อใหญ่ปีหน่อยเนาะอืแต่ว่าเบิ่งไปน้าการในแนลปี่น้อยเนาะกะแต่ว่าทานใดที่ว่าอยากสมทบยังยังเพิ่มเติมคำว่ากะเราก็จะได้ถามทางบอลาว่าฟอนพื้นกอนเนาะว่ามีมีอย่างในแลที่อ่ะนะอะไรที่ว่ามันขาดแคลนเรากะเพิ่มเติมสอยกันเนาะกระเล็กกระหน่อยไปอ่ะนะ อ่าพอได้มาซอยกันอ่าพูกพูดหน่อยไปเป็นอะไรพูดหนึอ่งย,อย่างหนึ่งพูดหนึ่งย,ย่างหนึ่งเนาะพูดหนึ่ง <laughs> ได้อย่างหนึ่งกับพูดหนึ่งได้อย่างหนึ่งเด็กเกื้อนน้องอับเบยและปเป็นอะไยเนาะแต่ว่าเมื่อใดเพิน่นตั้งซุ้มตั้งเสาเมื่อใดกะเห็ดโคง้งหรือว่าเห็ดโค้งหลังคาหลังอย่างอื่นเมื่อใดกับแม่บริสันต์สียห้สร้างเพิน่นวัดแทกเบื้องเดือนสังกษเดือนหลังค้า,านะอันนี้กับแม่แม่มีทางคุณยายเพิ่นบอกไว้แล้วตัวนี้นะเชิง เดิมสั่งกระซีเนาะสั่งกระซีนี่แหละพี่น้อยแต่ว่ามือใดเพิ่นได้ยุกได้ตั้งหรือว,ว่าให้โก่งอย่างพร้อมสีมุ้งแล้วกะอ่ามันมันบอกทางบอสเซนนะนะอ่าทางบอสนสิได้อ่ามาเบิงเเ่ง,งเนาะให้เพิ่นทางสร้างเพิ่นจล็แจงให้พี่น้องเยเนาะมีแต่ว่าพร้อมเพินน่นยุกมือใดกะมื้อนั้นพี่น้องเยเนาะแต่ว่าเรื่องกาชุมคาสร้างนี่ก็ยังบ่ทันได้ฮู้ยังเพิ่นอยู่ฮ <c oughs> <c oughs> ่าฮ่ก็คืมีแต่รอติดตามเบิ่งกันแหละพี่น้องเยเนาะว่าสิเป็นจังได๋ เพราะว่าเขากะชวนสมทบนเนาะเพื่อนฝ้าเฮ็ดแบบไรกะไปตามเพื่อนเป็นเรื่องเลยเนาะถ้ามีทานใดมีงบสมทบกะยินดีกันกันหาลายอย่างอยู่เนาะยัง <c oughs> อีกหลายอยา่างไอ้เนาคือสิเศร้าแล้วเพคนบ้านนี้เ,าเนาะฮะเพราะฉะนี้กับขันตก้กัซี่กับใครอยู่บรานเป็นได้เนาะกีนี่เรเล่นหูตั้งไปวะ เล่นเล่นหูตั้งไปโว้ยเอ็กซิวไลน์อะไรมาใช่ก็ได้โอ้ยน้องเนี้ยเปิดกล้องอยู่ดีคือยังบ่ได้หึ่งห้างที่เรามาบ่เดียวรถเนาะไปใส่ได้เด้อทางมาใช้การบ่มีอย่างแรกบาดนี่เนาะถือว่ามอบเตียงบันอย่างการยึดอ่าสำเร็จเรียบร้อยไปแล้วทางเขากับจีได้เดินทางกลับออกไปก่อนเพื่อเมื่อบ้านตู้จอยเพื่อแล้บาดนี้ กาสิได้กลับบ้านเพื่อนไอ้กับบ้านกับซ่องก่อนมื้อนี้เนาะอ่ายินดีน้ำอ้ายเพิ่นในไลน์ที่ว่ามีทั้งผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นที่ต้นสงสารเนาะอ่าชดซอยเข้ามาพี่น้องได้ยัางไรเนี่ยนายเด้ออ่าเพื่อนไอทางบ่แสนกะถ้าว่ามีโอกาสก็ยีเข้ามาเยี่ยมมายาหม่ได้เด้อโดยเคยเคยอ่าไปแล้วบ้านทุ่ยจุยงานบ่มบ่เคยไปเนาะโดย มือเช้านี่ึ้นเพื่อนใหม่เพื่อนมือเช้านี่กะบอกทางมาพรอมมายังไปยู่น้องไหยเนะะาะไปเฉยเนะาะทั้งหมดเฉยจะได้นำลาบไปก่อนได้ครับบ้านครับซองก้อนบ้านนี่วันหน้าวันนี้นนนสมาย่ยมยมจะไม่ได้เด้อโดยเอาดีใจน้ำลายเนาะที่ว่าเริ่มอ่าอันมีชุมมีสาวเพื่อนสาวชานแล้วพี่น้องไหย นี่แหละกระตูพึ่นกับพอดีอยูอะไรเศร้าฝนตกปวดิดมากอะพอด้ชนเนาะนนบ่ยบบายนี่แล้วบัตรนี้พี่ดางเลยคะแนนว่า <c ười> จะโตเกล,ลมเนาะฝนก็นได้พายสาทางโมแสกขอยโตไปก่อนเด้อบัตรนี้พี่ดางเลยเนาะบุญสนองพอดัดที่ตมนี่โอ้ยโอ้ยโมงง่าตกลงมาเคลียวกับเป็นตมโมง่ายๆพี่ดางเลยปะบุญกับสวนพักของทางต้องอบวยเพื่อนเพื่อนปลูกพักปลูกหญ้าได้พี่ดางเลยบ้านนี้เนาะ ที่อันดิดมาทีกับสิบปูมันก็นกนงามงามไหวอยู่หรอกพี่น้องเอ้ยเน,นาะเอาสารับคลิปนี้ขอโตไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดกะขอโทษก็ให้ละลายขอโทษก็ให้ละลายพี่น้องเอ้ยน่าสารับคลิปนี้ทำลาไปก่อนแล้วสบายดีพี่น้องเอ้ย